ท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณผักกาดหอมจากไทยโพสต์ ได้เขียนบทความถึงสถานการณ์ไทยกัมพูชา ที่มีทหารไทยเหยียบกับระเบิดจนขาขาด แล้วนายกได้ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล โดยได้เขียนเป็นบทความชื่อว่า น้ำตาจระเข้ โดยแหล่งข้อมูลนี้มาจากบทความที่ว่าด้วยความขัดแย้งทางการทูตระหว่างไทยและกัมพูชา โดยมุ่งเน้นไปที่การตอบสนองต่ออุบัติเหตุทุ่นระเบิดบริเวณชายแดน ซึ่งเกิดจากการบาดเจ็บของทหารไทย ด้านหนึ่งคือมุมมองจากสื่อของรัฐบาลกัมพูชา ที่วิจารณ์การแสดงความเสียใจของนายกรัฐมนตรีไทย ว่าเป็นเพียงน้ำตาจระเข้เพื่อสร้างโฆษณาชวนเชื่อทางการเมือง และละเลยข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ อีกด้านหนึ่งคือการตอบโต้จากสื่อไทย ที่กล่าวหากัมพูชาว่าฉ้อโกงเงินทุนเก็บกู้ทุ่นระเบิด และนำทุ่นระเบิดใหม่มาวางตามแนวชายแดน โดยระบุว่าการตอบสนองที่แข็งกร้าวของนายกรัฐมนตรีไทย เป็นสิ่งที่เหมาะสมแล้ว ขณะเดียวกันก็เน้นย้ำถึงปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ เช่น แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่รัฐบาลกัมพูชาพึ่งพามันสกปรกอยู่ ทั้งสองฝ่ายต่างใช้เหตุการณ์ดังกล่าว เป็นเครื่องมือเพื่อยกระดับความขัดแย้ง และกล่าวหาอีกฝ่าย ว่าทรยศต่อสันติภาพในภูมิภาค